ฟังหลวงพ่อท่านพูดก็ปลื้มนะ ขนาดหลวงพี่เอง นั่งฟังนี่เพลิน จนแบบว่า มันยังไงอ่ะอยากให้หลวงพ่อพูดไปเรื่อยๆ เพราะเราเองจริงๆก็ไม่ใช่ว่าช่างพูดนะ นอกจากคือถ้ากับอย่างเงี้ยนะพูดไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าน้องเนนพูดได้ทั้งวัน อยู่กับน้องเนน จริงๆพวกเรา ก็งานนี้ ที่ผ่านมา 26 ถึง 28 ธุดงค์กันแผ่นดินเนี่ย เป็นงานที่ค่อนข้างจะ เอาเรื่องเหมือนกัน ทำไม ตรงกับน้องเนนสอบบาลีพอดี ครั้นเราจะเอาน้องเนนไปเตรียมงานก็ไม่ได้ ก็ต้องให้น้องเปิดโอกาสให้น้องเนนได้สอบเพราะว่าเรียนมาทั้งปีพวกเรา ก็เลยจำเป็นต้องเข้าไปจัดการเอง ชวนชาวบ้านกันทำกัน น้องเนนสอบเสร็จวันที่ 24พวกเรา เย็นนั้นเข้ากันไปเลย นะ โอ้ขออภัยน้องเนนเริ่มสอบ20สอบเสร็จ20เราอยู่26ถึง28ใช่ไหม น้องเนนสอบเสร็จ26ฮะประโยค3ประโยค1 2 25เสร็จแล้วก็เข้ากันไปเลย รถรออยู่แล้วปกติทำงานที่แม่ขิงพวกเรา จะไม่ได้กังวลว่า เวลาตอนนี้กี่โมงกี่ยามแล้ว นี่เรื่องคือพูดเรื่องจริงให้พวกเราฟัง บางครั้งหลวงพี่เอง ไปซื้อของในเมืองนี่พวกเราแต่พวกนี้จำเป็นต้องใช้ของแล้ว กลับมาถึงวัด 2 ทุ่ม จะถามคนรถว่าไหวไหมถ้าไม่ไหวก็เปลี่ยนตัวนักกีฬา เรานี่จำเป็นต้องเข้า บางทีเข้าไปถึงที่วัดแม่ขิงตี 2 ตี 3เรา ก็จำเป็นนะ ก็ได้จำวัดนิดหน่อยตื่นเช้าขึ้นมาก็ลุยกันต่อ เพราะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ญาติโยมของเราที่นั่นเขามีกำลังใจ เต็มที่ ที่จะ ช่วยงานพระศาสนา วันเราเองเนี่ย ทุกอย่างเขารอเราอยู่จะให้ทำอะไรจะให้ช่วยอะไรให้บอก วันบางอย่างเนี่ยน้องเนนก็เป็นกำลังได้แต่ว่าเราก็ต้องบอกเขาให้ทำอะไร แต่งานครั้งนี้เราเป็นบุญบันเทิงอย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพูดไปเมื่อกี้จริงๆ เป็นบุญบันเทิงทุกขั้นตอนนะ อย่างเช่นเราไป ขนทรายเนี่ยในวันที่27วันที่2ของการอยู่ธุดงค์เนี่ย เดินจากวัดพวกเราร่วม2 กิโลไปเอาทรายกัน อากาศก็ร้อนร้อนอย่างที่ว่า เขาก็จะให้หลวงพี่ขึ้นรถบอกไม่ขึ้นอ่ะเดินไปกับชาวบ้านนี่แหละ น้องเนนด้วยไปด้วยกัน ชาวบ้านก็บอกว่าพระอาจารย์ขึ้นรถเหรอเพราะว่าฝุ่นมันเยอะ คนเดินว่าเราย่ำเนี่ยฝุ่น ถ้าเกิดรถมาเนี่ยไม่ต้องพูดถึง ไม่รู้จะหลบทางไหนเพราะว่ามันเต็มถนนทั้งสองฝั่งเนี่ย จะอยู่เหนือลมใต้ลมยังไงก็ไม่รู้มันก็พุ่งบอกไม่เป็นไรเอาผ้าปิดหัวคลุมหัวก็เดินกันไป ก็ ไปตรงโน้นก็พยายาม ส่วนใหญ่จะพยายามดูมากกว่าเพราะว่าทีมงาน ก็คือพระอาจารย์จรินเนี่ยท่านไปช่วยเต็มที่ พระอาจารย์แจ็คใครต่อใครทีมถ่ายทำเนี่ยก็คอยกำกับ ส่วนเราเองเนี่ยคอยต้อนชาวบ้าน กับน้องเนน <laughs> เขาต้องการอะไรให้บอก ก็จะช่วยกัน และทุกอย่างงานประสานกันพวกเราทุกอย่างลงตัวหมดไม่มีปัญหาอะไรสักอย่างเพียงแต่ว่าการทำงานที่นั่นต้องสู้อย่างเดียว ถอยไม่ได้ วันญาติโยมเรา <coughs> พี่เองบางครั้งเนี่ยถึงเวลาทานข้าวเนี่ย ก็จะรีบฉัน ไม่ได้คำนึงว่ารสชาติมันเป็นยังไง เพราะว่าก็ได้ขโยมก็คือขโยมในที่นี้ก็คือทางเหนือก็คือแปลว่าเด็กวัดนะพ่อขโยม ก็เป็นคนทำกันก็ช่วยกันทำกัน บางครั้งก็ เค็มบ้างเผ็ดบ้าง ก็ถามว่าทำไมวันนี้รู้สึกเค็มจังอย่างเงี้ย เด็กวัดมันก็บอกอาจารย์ชอบเค็มไม่ใช่เหรอครับ เอาวันนี้ทำไมเผ็ดเหลือเกินเนี่ย อาจารย์คนใต้ชอบเผ็ดไม่ใช่เหรอครับ เป็นว่าเขาทำอะไรเราต้องถูกปากไปหมด เอาก็ฉันกันไป แล้วก็ ต้องรีบฉันพวกเรา ทำไม เอ็นดูชาวบ้าน เพราะชาวบ้านเขาจะไม่ทานพร้อมกับพระเณร เรารีบฉันกัน ฉันเสร็จก็พยายามไปเรียกกัน อังมี่อังมี่ก็คือกินข้าวกัน ก็เรียกแต่ ชาวบ้านพวกเราเป็นชาวบ้านจริงๆเนี่ย เขาไม่ได้เห็นแก่กินเลยนะ เรา ไปบอกว่ามาทานข้าวกันเนี่ย เขาก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวทำงานอีกสักหน่อยหนึ่ง โดยเฉพาะผู้หญิงส่วนใหญ่จะให้เกียรติผู้ชาย เขาก็จะเดินกันมา บางทีก็นั่งกันเต็มที่นั่งก็มีจำกัด ก็ลังเลลังละว่าจะ เอาตรงไหนก็ได้ ข้าวปลาอาหารก็มีพร้อม คือในความรู้สึกจริงๆว่าญาติโยมเขาเสียสละขนาดนี้เนี่ย เราอยากจะดูแลเขาด้วยในเรื่องการกินอยู่เป็นน้ำใจจากพวกเรา ญาติโยมเขา ทานข้าวกันเสร็จพวกเราเขาไม่ได้พักนะ ลุยกันต่อเลย ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ย เราเห็นแล้วก็ปลื้มแล้วก็บอกพระเณรว่า ยังไงการต้อนรับเนี่ยปฏิสันฐานญาติโยมเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันดูแลให้เต็มที่ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็น คน บนดอย เราก็ต้องช่วยกันดู แต่ญาติโยมที่นั่นพวกเรา น่ารักมากพวกเรา จะค่อนข้างทานข้าวเป็นหลัก กับข้าวจะทานกันน้อย ไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรเลย เพราะว่าเขาบอกว่า เขา เหมือนคล้ายๆว่าเกรงใจเรา ที่ขนกันมาเงี้ย แล้วเขาเองก็เหมือนกับว่า มาทานเงี้ยเราบอกไม่เป็นไรหรอกเรามาทำงานวัดก็เราก็ทานด้วยกันนี่แหละ แล้วมีอะไรให้บอกพวกเรา แล้วปัญหาที่เจอกันทุกวันก็คือ ผู้เฒ่าผู้แก่นะมาคุยกับหลวงพี่เนี่ย เขาก็คุยภาษาเขาเราก็คุยภาษาเราเนี่ย แล้วจะเอากันยังไง <laughs> บางทีก็หันซ้ายหันขวาเณรอยู่ไหนแล้วเนี่ย มาช่วยหน่อย เพราะว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็คุยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เราก็ดูอากัปกิริยาว่าเขาเบิกบานเนี่ยเราก็เบิกบานไปด้วยได้ก็ได้ แต่ว่าสาธุสาธุดีแล้วดีแล้ว เราก็พูดของเราไปเขาก็พูดของเขาไปไม่รู้ต่างคนต่างก็พูดกันไปคนละทิศคนละทางก็ไม่รู้ยังไง แต่เราก็พูดสิ่งดีๆให้เขาปลื้มนะแต่เขาฟังภาษาไทยก็ไม่ใช่ว่ารู้เรื่องนะ แต่ก็คุยกันได้ทุกวันนะ บางทีบอกเณรมันโทรมาเป็นล่ามอาจารย์หน่อยสิ เณรก็แปลไม่ถูก อ้าวทำไมแปลไม่ถูก ผมเทียบภาษาไทยไม่เป็น ภาษาไทยคำนี้มันว่าอะไร ไม่รู้เหมือนกัน เราก็ไม่เป็นไร ก็คุยกันไปอยู่กันไปเงี้ย ก็สนุกดีแล้วพิธีกรรมในช่วง26ถึง28พวกเรา เป็นพิธีกรรมที่ ต้องใช้ความอดทนอย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่ออ่านเมื่อกี้พวกเราเพราะแดดมันจะร้อนมาก ร้อนมากๆ อย่างหลวงพี่เนี่ยหลังลอกเนี่ยยังลอกไม่หมดเลยเราไปเจอนี่ <laughs> ก็ เณรก็บอกโอ้พระอาจารย์ผมไม่เป็นไรก็ขออาจารย์นี่ของแท้อยู่แล้วไม่ลอก <laughs> สบายมากเราโดนแดดยังไงก็ <coughs> จริงๆพอเราอายุมากขึ้นพอเราบางครั้งเนี่ย ร่างกายก็เหมือนกับว่ามันก็บอบบางอยู่บ้างเหมือนกัน อย่างเจอฝุ่นเนี่ยหลวงพี่เองเนี่ยไอมาประมาณ2 เดือนกว่าพอเรา ไอทั้งวันทั้งคืนบางทีก็แต่จำเป็น ก็ เนี่ยหมอชูเนี่ย จะโทรไปถามอยู่เรื่อยให้รักษาวิธีนั้นรักษาวิธีนี้เมื่อวานก็โทรไป ถามอาการอยู่เรื่อยๆอย่างเมื่อเช้าเนี่ย ก็เอาบุญมาฝากพวกเราด้วยเลยกัน บุญอะไรเอ่ย <laughs> น้องเนนพวกเรา น้องเนนมาบวชอยู่กับเราเนี่ยเรียนหนังสือเนี่ยมาอยู่บ้านขุน7 ปีเต็มเนี่ย เดือนหน้าเนี่ยเดือนเมษาก็คือจะเข้าปีที่8อายุครบบวชพระ ก็เลยได้บวชพระไป2 รูปเมื่อเช้านี้เอง สาธุ ก็พยายามพวกเราพยายาม ทุกอย่างต้องใช้ความเพียรพยายามมากๆอย่างน้องเนนเนี่ยที่มาอยู่กันเยอะก็จริงพวกเรา ให้ทำงานน้องเนนก็ชอบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวแปรมันเยอะ ที่จะให้น้องเนนอยู่ต่อก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ที่บ้านก็ไม่ค่อยมีใคร พ่อแม่ก็หวังว่าลูกโตขึ้นจะได้ไปช่วยกัน เราก็ต้องพยายามพูดพยายามคุยแต่ปัญหาก็อย่างว่าแหละเราพูดไทยเขาฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง น้องเนน2 รูปนี้ก็บวชถึงก็ได้เป็นมหาเลยนะ ได้ไปเรียนธรรมแล้วด้วย ก็ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจเมื่อเช้าญาติโยมก็มากันเยอะทีเดียว มาทั้งบ้านขุนนะเรามากันพร้อมเพรียงแล้วก็หมู่ญาติของสามเณร รูปหนึ่งเป็นลัว ก็คืออยู่ที่ตำบลบ่อหลวงเราอีกรูปหนึ่งก็เป็นกะเหรี่ยง อย่างที่หลวงพ่อว่าที่นั่นนานาชาติจริงๆ <coughs> การเตรียมงานของเรา โดยเฉพาะ เรื่อง ทุกเรื่องของเรา <coughs> การปรับที่เนี่ยที่เราเห็นเมื่อกี้ที่เราปักกฎกันเนี่ย ไม่ใช่ง่ายเลยพวกเรามันเป็นหิน ให้ชาวบ้านขุดกันเนี่ยโอ้โห จอบหลุดแล้วหลุดอีก ค้อนปอนเนี่ยโอ้โหผู้ชายนี่ก็ทุบกัน ช่วยกัน ได้พระธรรมญาติเรา ที่ว่าหลังจากเดินธุดงค์ก็กลับวัด มีอยู่ 6-7 รูปก็ไปช่วยกันเตรียมงาน โอ้พระธรรมญาติก็ หลวงพี่ก็ต้องให้กำลังใจต้องพูดต้องคุยกัน บางรูปก็บอกว่าผมจะลาแล้วครับบอกอย่าเพิ่งขึ้นรถเลย <laughs> ไปไหนแล้วครับเดินหน้าไปด้วยกัน ไปเอาของมาไม่ต้องพูดเรื่องอื่น ต้องรวบรัดตัดความไปปล่อยในป่ามันจะไปไหน ไปไหนไม่ได้แล้วครับ แล้วก็ช่วยกันพวกเรา แต่ไม่น่าเชื่อพวกเราพระธรรมญาติเนี่ย พอไปเห็นญาติโยมพวกเราที่เสียสละแล้วก็ทุ่มเทขนาดนั้น พระธรรมญาติไม่มีใครบ่นเลยนะครับว่ามันจะเหนื่อยหรือว่าลำบากเนี่ยมีแต่ว่าโอ้โห ญาติโยมทำไมเขาเก่งจังเลยเนี่ยทำไมช่วยกันขนาดนี้ บ้านผมถ้าได้อย่างนี้ก็ดีครับ ก็จะพูดกันลักษณะนี้ วันนั้นที่เราขนทรายพวกเรา ชาวบ้านโดยเฉพาะผู้หญิงพวกเรา เขาบอกว่า พระอาจารย์ วันนี้เนี่ย พวกเรามีความสุขมาก เรานึกในใจโอ้ยชาวบ้านใช้คำนี้เป็นเหรอ มีความสุขมากเนี่ยถามว่าทำไมล่ะ เขาบอกว่า ตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยตั้งแต่เขาเล็กๆมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขามีครอบครัวแล้วเนี่ย ไม่เคยมีการรวมตัวของชาวพุทธเราเลย ไม่เคยเห็นไม่เคยปรากฏเลย นี่หนูเองเนี่ยพอได้ข่าวเนี่ย มากันเลยเอาลูกมาด้วย แล้วก็หลายๆหมู่บ้านพวกเรา งานครั้งที่แล้ว2 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย เขาไม่ทราบข่าวพวกเรา พอครั้งนี้เขาบอกว่าเขาไม่พลาดแน่นอน มากันช่วยกัน นะ แล้วก็ น้องเนนพวกเรา เขาอยู่ธุดงค์วันที่26ใช่ไหมฮะ25สอบเสร็จคิดดูไปกันคืนนั้นเลย ลุยตามกันเลย วันลงขึ้นใส่รถมาเลย <laughs> มากันแต่ละหมู่บ้านเนี่ยบางหมู่บ้านเนี่ยนะพวกเราหารถไม่ได้ ยกตัวอย่างที่หมู่บ้านแม่สเต เลยแม่ขิงไป10 กว่ากิโล รถในหมู่บ้านมีอยู่สักคันหนึ่งมั้ง ถ้าจำไม่ผิดน้องเนนบอกว่า รถนั้นต้องไปส่งผู้ป่วยไปโรงพยาบาล ก็เดินกันมาเป็นทีมเลย10 กว่ากิโลนะ ถามว่าออกเดินตั้งแต่เมื่อไหร่บอกว่า ออกเดินตั้งแต่ไก่เริ่มขันครับ <laughs> ไก่เริ่มขันกี่โมงไม่ทราบครับ ไก่ขันเราก็ออกเดินกันเลย แล้วก็เดินมานะพวกเราทั้ง สามเณรทั้งโยมเนี่ยโอ้ มาทันฉันเช้าพอดี โอ้เดินกันมา แล้วไม่ใช่ทางเรียบนะพวกเรา ขึ้นดอยลงดอยเนี่ย ก็เลย ทุกอย่างพวกเราที่หลวงพ่อท่านบอกว่า มันเป็นความปลื้มปิติ เราอยู่ตรงนั้นพวกเราถึงแม้ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ย ความปลื้มเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆว่ามันปลื้ม ทั้งปลื้มจนบางครั้งหมดแรงเหมือนกันนะ <laughs> จริงๆว่าเราเดินขึ้นดอยว่าเราบางทีขึ้นไปดูงานสั่งงานเนี่ยอย่างปัจจุบันเราต้องปรับที่พวกเรา แมคโคร1 คัน รถไถ2 คัน รถดั้มอีก2 คัน พระเดชพระคุณหลวงพ่อคงไม่ได้ยินว่าเดี๋ยวท่านจะกังวลตัวเลข <laughs> ตอนนี้เราทำมาเดือนกว่าพวกเรา เฉลี่ยแล้ว3 วันเนี่ยประมาณ 1S กว่า
โอ้
3 วันนะเรา 1S กว่า ทำกันมาปรับที่ เพราะฉะนั้นในความรู้สึกลึกๆหลวงพี่เองเนี่ย เราต้องได้งาน ในเมื่อเราเสียเงินไป ก็คอยเป็นห่วงเป็นใยว่าเอาพระไปอยู่ประจำว่าเธอต้องช่วยดูนะอยู่ตรงนี้นะลูกนะ อย่าไปไหน คอยดูคอยตอกย้ำ รถไปลงดินก็ให้ลงตรงตำแหน่งที่เราต้องการ เอาสักประเดี๋ยวก็สั่งงานข้างล่างเดี๋ยวก็ขึ้นข้างบนอีกแล้ว ฝุ่นเยอะบางทีก็ต้องต่อสายยางไปรดน้ำ ดินไม่อยากจะให้มีฝุ่นมาก โนเนนก็ไม่มี ก็จำเป็นต้องทำกันเอง ไอ้ที่ใส่หมวกไม่ใช่แล้วพวกเรา ถ้าพูดตรงๆมันร้อนมาก เพราะว่าที่สร้างเจดีย์เนี่ยมันเป็นไร่เก่าต้นไม้ใหญ่จะไม่มีเลย เพราะเราก็ต้องอย่างที่ว่านี่แหละ แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยพวกเราว่าไงว่าตามกัน ไม่มีปัญหา อย่างเช่นขึ้นไปทำวัดสวดมนต์ตอนเช้าพอเราเดินกันมันเนี่ย มันมืดอะนะ ก็เดินกันไปเดินตามหลังกันไปเรื่อยๆ <laughs> ไปตรงนั้นก็ทำวัดสวดมนต์เสียงดังลั่น นั่งหลับตากันจนสว่าง แล้วก็ลงมาลุยกันต่อ กลางคืนก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นทีมที่ไปช่วยงานทุกๆส่วนนะครับ ตอนนี้เนี่ยทีมวิศวกรที่ว่าจะต้องไปดูในเรื่องการก่อสร้างเนี่ย เขาบอกเขาเองไม่คิดว่าจะต้องไปเจอสภาพนี้ แล้วก็ในชีวิตไม่เคยคิดว่าภาพอย่างนี้มันมีด้วยหรือ หลวงพี่กวงนำทีมไป แล้วก็มีวิศวกรหลวงพี่ติ่งใครต่อใครเนี่ย แต่ทุกคนบอกว่า พระอาจารย์ แล้วจะมีอีกไหมเจดีย์อย่างเงี้ยจะสร้างอีกไหมบอก มีสิโอ้โหผมขอจองเลย ยังไงพระอาจารย์อย่าลืมผมนะผมจะไปอีกยังไงก็ไปถึงดอยลำบากแค่ไหนผมจะไปเนี่ย แล้วผมอยู่ที่นี่ผมมีความสุขมาก ทั้งที่ว่ากับข้าวกับปลาก็ไม่ได้ถูกปากอะไรหรอก บางทีคนงานก็ช่วยกันทำ วิศวกรพระเณรก็ฉันกันไป จริงๆพวกเรา ไม่รู้จะหาแม่ครัวกันที่ไหน แต่พวกเราก็ไม่ต้องนะฮะ <laughs> เดี๋ยวมี <coughs> แล้ว วันงานพวกเรา ไปซื้อกับข้าวกันเนี่ยใช้รถ3 คันทีเดียว รถปิกอัพเนี่ย หลวงพี่ก็ต้องไปบัญชาการเอง รายการต้องสั่ง ญาติโยม ซื้ออย่างนั้นอย่างนี้โดยเฉพาะเด็กวัดเราเนี่ย ถามว่าเอ๊ะทำไมเราต้องไป ใส่ใจอะไรขนาดนั้น ประสบการณ์ทุกอย่างมันสอนเราพวกเรา สั่งอย่างได้อย่างเนี่ยเป็นประจำ เป็นเรื่องปกติสั่งอย่างได้อยากเอาสั่งอย่างนี้ทำไมไม่เอาไอ้นั่นมาล่ะ แล้วระยะทางของเราจากในเมืองมาถึงแม่ขิงเนี่ย มันเท่าไหร่เกือบ300 กิโลของเรา มันยาวไกลมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผิดพลาดอะไรสักอย่างเนี่ย เสร็จเลย ก็จำเป็นต้องวิ่งกันไปเอง ก็ว่ากันไป เมื่อเช้าจริงๆก็ พอบวชน้องเณรเสร็จก็ บอกสามเณรว่า สามเณรอาจารย์รู้สึกไม่ค่อยสบายตัวนะเนี่ยครั่นเนื้อครั่นตัวมา2 วันแล้ว เอ๊ะถ้าไม่ไปก็คงไม่ได้มั้งเนี่ย เณรบอกไปเถอะอาจารย์ไปไปไป แล้วเธอจะให้อาจารย์ไปทำไมอาจารย์ไปบอกบุญเลย <laughs> เอ้ยบอกได้เลยกันไม่ได้พวกเณร อาจารย์ก็แอบบอกสิครับ <laughs> มันจะแอบบอกยังไง <laughs> ก็จริงๆพวกเรา ก็อยากจะปรารภกับพวกเราว่าการทำงานทุกอย่างของเรา ญาติโยมที่นั่นเนี่ย มีแรงกายมีแรงใจ ที่จะทำ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย กำลังทรัพย์นะพวกเรา ไม่ค่อยมีกันหรอก อย่างที่ในรูปที่หลวงพี่ยืนถือตะกร้าพวกเรา จริงๆไม่รู้จะเอาอะไร คือโยมเขาหว่านทรายโปรยทรายเสร็จเนี่ยเขาเกิดปลื้มปิติพวกเรา ก็ควักสตังค์มาแล้วก็โยนเข้าไปในพื้นที่ที่เรากำลังจะก่อสร้างเนี่ย ไอเราก็บอกว่าเอ้ยโยม ก็คือ <laughs> สตังค์เนี่ยไม่ต้องหรอก แต่ทีนี้พอเราพูดอย่างนี้โยมก็ฟังไม่เข้าใจไงฮะ ทีนี้หลวงพระอาจารย์จรินก็พูดออกอากาศโยมก็ไม่เข้าใจ หลวงพี่กวงก็เลยไปคว้าไอ้ตะกร้านั่นแหละ เอามาไว้ด้านหน้าหลวงพี่หลวงพี่ก็นั่งสวดชยันโตกันไปเนี่ย เอ๊ะแต่อยู่ข้างหน้านั่นก็กระไรอยู่ เขาก็มาเหมือนกับว่าพอเรานึกออกไหม ที่มีการนั่งร้องเพลงแล้วก็มีอะไรไว้ข้างหน้านั่นน่ะ <laughs> ไอ้เราก็เขินๆเหมือนกันนะ <laughs> เอ้ย เอาไงดีวะเอามาถือดีกว่ามึงมันจะน่าดูว่ะ เพราะมันดูแล้วความรู้สึกตรงนั้นมันเกิดขึ้นนั้น เอ้ยเณรไปเอาไม้อาจารย์ถือดีกว่าลูก เพราะอาจารย์นั่งเนี่ยเขินจังเลยรู้สึก <laughs> ก็เลย มาถือซะเอง ก็เลยญาติโยม เกิดศรัทธาโดยอัตโนมัติพวกเราและญาติโยมบนดอยเนี่ย ถ้าคนใดคนหนึ่งทำในสิ่งที่ดีนะครับ จะมีคนตามมา แทบทุกคนจะต้องทำอย่างนี้โอ้โห วันนั้นก็ได้เยอะนะพวกเรา ใส่ตะกร้ากันแล้วไอ้คนที่ว่าเดินผ่านไปแล้วมันยังไม่ได้ทำใช่ไหมฮะ ก็จะลุกขึ้นมา พิธีกรก็ต้องคอยคุยอยู่เรื่อยแล้วโดยต่อไปนี้ก็คือต้องใช้ภาษาท้องถิ่นด้วย ว่าอย่าเพิ่งลุกเดี๋ยวค่อยทำตอนเลิกเพราะเดี๋ยวมันจะ ชุลมุนวุ่นวาย แต่ตอนที่ตอกเสาเข็มพวกเราจะเลิศเบิกบานมาก ทั้งพระภิกษุสามเณรนั่งสวดชยันโตไปหัวเราะกันไป โอ้โหบางคนพวกเรา ก็ของเพื่อนมันตอกลงใช่ไหม <coughs> จริงๆเนี่ย <coughs> น้องเณรเนี่ย <coughs> จะตอกนำหมดแล้วจะตอกนำไปก่อนเพื่อว่าจะให้ญาติโยมเนี่ยมาตอกง่ายหน่อยแต่คิดดูคนเป็นหลักพันพวกเรา เดินในพิธีกรรมเนี่ย ดินมันก็ลงไปในหลุมอีก ทีเวลาตอกลำบาก ทีนี้อุปกรณ์ของชาวบ้านเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าอุปกรณ์ที่ว่ามันใช้สำหรับตอกโดยตรงนะ โอ้โหโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยพอเห็นเพื่อนข้างๆตอกมันจะมิดลงของตัวเองมันลงไปนิดเดียวทีนี้เอาสองมือเลยเว้ย เหนียวเต็มที่เลยครับ ถ้าพวกเราอยู่ในบรรยากาศเนี่ยคือคำว่าบุญบันเทิงเนี่ยมันเกิดขึ้นวันนั้นเลยจริงๆสนุกสนานจริงๆครับ ต่อเสาเข็มที่วัดเราเนี่ยพูดถึงว่าเราศักดิ์สิทธิ์นะแต่ที่นู้นมันบันเทิงอ่ะ <laughs> โอ้ สนุกจริงๆเดี๋ยวพวกเราอาจจะได้คือดูในสกู๊ปเนี่ยคิดว่าคงจะได้เกิดภาพอะไร มากขึ้น ก็ ฝาก บอกกล่าวพวกเราแล้วกันว่ายังไง <coughs> ก็ช่วยกันนะในเรื่องของการถมที่เนี่ยก็ต้องใช้ปัจจัยเยอะพอสมควร เพราะว่า เดือนหนึ่งเนี่ยผ่านไปแล้ว3 วันก็อย่างว่าเนาะ นี่ต้องใช้เวลาอีกประมาณเดือนหนึ่ง ที่จะต้องถมกันให้เรียบร้อย เพราะว่ายังไงเราทำแล้วก็ขอให้มันปลื้มปิติด้วยกันนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เวลาพอสมควรเดี๋ยวเราดูสกู๊ปกันดีกว่าเนาะจะได้ไม่ดึกเกินไป จ้ะ <coughs> ท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้พวกเรา <coughs> นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ให้สุขทั้งกายทั้งใจ คิดหวังสิ่งดีสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ ให้มีอายุมั่นยืนยาว โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาเบียดเบียน ให้มีทรัพย์สมบัติไว้ใช้สร้างคุณงามความดีสร้างบุญบารมีอย่างไม่รู้จักหมดสิ้น ให้ได้เป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ได้ค้ำจุนพระพุทธศาสนาตลอดไป ให้ได้เป็นที่รักทั้งของมนุษย์และเทวา ให้เป็นผู้ที่สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติคุณสมบัติทรัพย์สมบัติลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน ให้ได้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายให้รู้แจ้งเห็นจริงในวิชาธรรมกาย ได้ตามติดสร้างบุญบารมีกับหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายและหมู่คณะไปตลอดทุกภพชาติตราบกระทั่งวันถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกประการเทอญ